สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวย่าพากินนะคะ วันนี้สาวย่าจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ หลังจากห่างหายกันมานานนะคะ ตอนนี้สาวย่ามาอยู่นครสวรรค์นะคะ ก่อนจะมารับชมว่าสาวย่าให้ดูอะไรก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวย่าด้วยนะคะ กด Everything Jingle Bell นะคะ โอเคนะจ๊ะ คิดถึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้สาวย่ามานครสวรรค์เด้อ อันนี้ก็จะมีปลาแบบเหมือนปลาส้มไหมคะ ปลาตะเพียนส้ม บ้านสาวย่าฮ้องว่าหยังวะ สาวย่าฮ้องว่าหยังวะ เนียนมะเขือ หรือซุปมะเขือ อันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้ เอ้ย no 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนะคะ ใส่ผักติ้วด้วยนะคะ ขอประทานโทษประทานอภัยนะคะ พูดผิดก็จะไม่ลบคลิปค่ะ ไม่พูดใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติมาก อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ อ่อมขี้เหล็กนะคะ อันนู้นก็จะเป็นหอย แล้วก็เป็นกุ้งนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอาหารบ้านๆ เป็นอาหารพื้นๆ อยู่ไสกะบ่พ้นค่ะ บ่พ้นอีสานบ้านเฮาคือเก่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักก็จะมีเนี่ยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นถุงผักเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นถุงผักติ้ว ผักขี้เม็ก ผักอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ย สาวย่าแค่มาทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เพื่อนๆ ได้เห็นพอหายคิดถึงกันเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเนาะ อาจจะมาอยู่นครสวรรค์ก็จะยุ่งๆ นิดนึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โอเคนะคะ ก่อนจะที่จากกันนะคะ สาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนคะ ดูแลเทคแคร์ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็นี่คือชีวิตจริง ชีวิตบ้านๆ ของสาวย่านะคะ ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ชีวิตยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีการแบบว่าตัดต่อนู่นนี่นั่น เพราะสาวย่าทำไม่เป็นนะคะ แต่ก็จะพยายามทำลงอะค่ะ ก็บางทีก็เพื่อความสุขของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ แล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าคลิปไหนสาวย่าพูดผิดหรือว่าเขาเรียกอะไร กินมูมามนู่นนี่นั่นก็ฝากติชมกันได้นะคะ แต่ว่าจริงๆ ก็มันเป็นแบบชีวิตจริงๆ ค่ะ ไม่ได้แบบจะต้องมานั่งตัดต่อมานู่นมานี่นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องตัดต่อ แมงวันก็มีค่ะ แมงวันนี่ค่ะ เป็นอีสานบ้านเฮาเนาะ นครสวรรค์ก็เป็นไอ้นี่ค่ะ ข้าวเหนียวก็นู่น หนึ่งกระติบ สองกระติบ สามกระติบนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่นิดนึงถ้ามาอยู่ที่นี่ เพราะว่าพอดีว่าแม่สาวย่ามาอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยมาเยี่ยมหลานเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคงจะกลับก่อนจะเลือกตั้ง สาวย่าก็เหมือนกันค่ะ คงจะกลับกรุงเทพก่อนเลือกตั้งเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า